ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนนะครับ วันนี้ก็มาปะกับลุง kasem sereesak เหมือนเดิมครับ วันนี้ครับ เป๋นวันลอยกระทงเนาะครับ ก็ไปผ่อเขาลอยกระทงแบบอย่างใดอ่ะ บ้านนอกบ้านนอกอะครับ บ้านนอกเขาลอยกระทงกั๋นอย่างใดเนาะครับ เฮาไปผ่อเขาลอยกั๋นไป นี่ก็งานครับ งานลอยกระทงนะครับเนาะ อย่างในเวียงเปิ้นจัดกั๋นนะครับ ก็บ้านนอกเฮาก็ต้องจัดกั๋นนะครับ จัดแบบบ้านนอกบ้านนอกครับ ง่ายๆ เรียบง่ายครับ บ่มีน้ำแม่ใหญ่ครับ บ่มีน้ำห้วยน้ำฮ่องอะหยังครับ ก็อี้ก็จัดกั๋นแบบนอกๆ เนี่ยเนาะครับ แบบตี้ว่าเปิ้นว่าลอยกระทงก็ว่าลอยกระทงตวยเปิ้นนะครับ นี่ครับ มันก็มันยากกั๋นเนี่ยครับ ลอยกระทงเนาะครับ นี่ก็เป๋นสระน้ำนะครับ น้อยๆ นะครับ กระทงก็มีบ่กี่อันเนาะครับ เนี่ยไปอะครับ เปิ้นว่าลอยกระทงก็ลอยกระทงไปตวยเปิ้นนะครับ แถวๆ ของบ้านนอกเฮาครับ เอี้ยครับ ครับ หมู่ตี้เปิ้นก่ำลังมาลอยก็มีครับ นี่ มากั๋นแล้วครับ มีตึงคนเฒ่าคนแก่เนาะครับ คนเฒ่าคนหนุ่มมาหมดอะครับ มาลอย จัดไปอะครับ บ่ใจ้ว่ามีก้าในเวียง มีก้าในเมืองหลวงจัดอะครับ บ้านนอกเขาก็จัดแบบบ้านนอกบ้านนอกอะครับ เปิ้นก็อธิษฐานไว้นะครับ บ่ฮู้อธิษฐานว่าหยัง <laughs> อธิษฐานว่าได้หมู่เน่อครับ ในใจ๋เปิ้นปู้นเน่อ กระทงน้อยๆ ครับ แต่กระทงใหญ่เนาะครับ กระทงน้อยๆ
แม่นางของก่อยเน่อ เอา แม่พร เอาวางหื้อแม่นางจิม
ลอยไปแล้วครับ กระทงน้อยๆ ลอยไปแล้ว จัดแบบบ้านนอกบ้านนอกครับ
นั่น โอ้
ก็มีงานจัดเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ต๋ามประสาเนาะครับเนาะ จะเอาแถวในบ้านนะครับ หน้าวัดอย่างเนี้ยครับ
เอาดิ เอามาเดียวนี่
เอาละครับ จบคลิปนี้แต่อี้ก่อนเนาะครับ ก็ปะกั๋นใหม่คลิปหน้ากั๋นแล้วกั๋นเนาะครับ วันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วครับ งานน้อยๆ คลิปสั้นๆ ครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ